เอารับสมัครคนอยู่ดาบเนี่ยจ้า เอาอ้อมไปทางข้างจังหน่อยโอ้วันนี้เซอร์ไพรส์มาก อันนี้จริงแล้วเปิดวงอยู่สองวงสองคณะ ก็คือหมอลำอีสานนครศิลป์ ของเฮียหน่อยพี่น้องปรบมือต้อนรับเฮียหน่อยเนี่ย เฮียหน่อยหมอลำไอดอลเฮียหน่อยสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์หรือเฮียหน่อยอีสานนครศิลป์ก็ได้เช่นเดียวกัน ผู้มาพัฒนามายกระดับวงการหมอลำของเฮาฟื้นฟูยกระดับในทุกๆมิติพี่น้องก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหว เปิดวงเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาหาเฮาฮอดบ้านโอ้ยผมบ่คิดจักเม็ด บ่หารที่แรกก็ว่าสิส่งข้อความไปเรียนเชิญเพิ่นอยู่แต่ว่าเห็นว่าเพิ่นเปิดมือเดียวกันว่าซั่นก็เลยบ่หารบ่หารเชิญ มื้อนี้ขออนุญาตหลายๆเด้ออาจสิ มีพี่มีน้องได้บอกฮอดเว้าถึงหลายในจักหน่อยบ่เป็นหยังดอกล่ำอยู่บ้านเจ้าของเก้าโมงจึงเลิกก็ได้ตัว
มืออื่นเดินทางไกลได้หัวหน้า
ครับเออมื้ออื่นเดินทางไกลหมอลำใจเกินร้อยนี่เฮากำหนดเอางานเจ้าภาพเป็นหลักเจ้าภาพวันที่ยี่สิบแปดนั่นก็คือวันพุธอ่าวันมืออื่นนะครับมืออื่นก็เลยเปิดวงในมือนี้ครับเอาผมมือสดๆแน่ วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลย ขอบพระคุณมากๆนะครับผมคิดว่าดาราทำไมคนแถวนี้งวกไปหมดเลย ครับ เฮียหน่อยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดี๋ยวให้เฮียหน่อยได้พบปะกับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนหมอลำนะครับ บอกอีหยังที่เห็นให้ข่อยเศร้าเมื่อยเนี่ยครับ
สวัสดีครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เป็นคนภาคกลางที่มาหลงรักคนอีสานไปแล้วครับผม แล้วตอนนี้ก็รักหมอลำสุดๆ วันนี้เป็นวันดีนะครับเอ่อขอให้พี่บอยเอ่อ พูดพูดพูดไม่ถูกเลย <laughs> ขอให้ทีครับ ก็ขอให้เอ่อปังปังเฮงเฮงๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะครับ ครับ นู่นเลยฮะ
ครับในส่วนของผมกะขอให้มือนี้เป็นมือสั่นวันดีของทีมงานใจเกินร้อยของเจ้าของก็เปิดคือกันมือนี้ทีมงานอีสานนครศรีกับมุนมุนอุยปุยทั้งผุดคือกันแต่ว่าใจมันก็เรียกร้องมากหมองนี้บ่มากกับบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่า จำเป็นครอบครัวเดียวกันจำเป็นอาย เออ
เป็นอ้ายในบางโอกาสต่อพี่น้อง
เป็นคือว่าจังสัน
เป็นอ้ายย่ำเขามีเรื่องแต่ว่าย่ำเขาบ่มีเรื่องนี่เขาบ่คือทอดเท่าดอก
โอ้ย ไฟกระสูดเนาะว่าได้มีเมียคือเจ้าดี
เอาอย่าเว่าไปแม่กัน บ่มีเราจะของปลาเนาะ
พี่สะใภ้ข่อยไปใส่คือแต่งหน้าเขียนคิวไป
กำลังสิแต่งหน้าขึ้นโชว์ต่อไป
โอ้กำลังเขียนคิว
จะมาหาบอกก้มนั่นก้มนี่ให้คนขึ้นหลายหลายต่อนะครับบอกของมันดีมันงามเลยล่ะ
เอาวันนี้ มาเฮาช่วงดอก
เจอกันครับสามคนเลย
ครับ
จากทีมงานอีสานนครศิลป์พร้อมโตเกียวมิวสิกครับ ตามคอนเซ็ปต์ดอกท่าตะวันเด้อ เห็นวัดฉากเพิ่นน่ะนะเหลืองมุยลุยอยู่ ก็ให้มีความสุขพร้อมทีมงานทุกท่านปีนี้ตลอดทั้งปีงานปังๆมันๆนะครับเอา
ขอบคุณน้องไส้หลายๆครับก็ขอให้พี่หน่อยนะครับแล้วก็ น้องบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดงานกิจการอันใดที่มันดีอยู่แล้วก็ขอให้อยู่ในกำมือของเฮาตลอดแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต่อยอดเพิ่มพูนรุ่งเรืองเฟื่องฟูและยะถิ่มอายเด้อ
ว่าทีมดอกมีการสับปีละเข้ากระได
เออ เออย่ำนั่นก็มาให้ใส่กันก็บ่ไหวเด้ บ่แม่นหยังดอก เขาบ่เคยให้ใส่ผมเด้อันมือใดคอยพิษกันกับเมียนี่ไม่ค่อยโทรหาเขา
มือใดเมียเครียดให้โทรมาดีดี เฮ็ดจังไดล่ะคือเขาจะสิเศร้าเครียดพะนะ โอ้ยกลับไปหอมแก้มเขาตีสันดอกมันสิไปยากหยังสันดอก
แล้วพอเขาดีกันแล้วเพชรดีกรีเข้าเราไหม
คอยก็เป็นหมาเลย
ฮักกันเด้อแบ่ง
ครับผมอ่ะ
ฮักกันเบิ่งกันแย่งกัน
โอเสียเวลาเพื่อนการแสดงเพื่อนแห้งหลายอยู่
แฟนคลับบ้าน เอ บี กับโตเกียวมิวสิกก็เสมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเนี่ยเป็นอ้ายกับน้องกันฉะนั้นหมู่เจ้าเป็นแฟนคลับทั้งสองวงหมู่เจ้าต้องฮักกันแพงกันเด้อ อย่าเว้าก้มนั่นก้มนี่มองใดมันบ่ดีอย่าเว้าเว้าเอาแต่มองมันดีเข้าใจบ่ โอ้ยมาสั่งได้ครับแต่ว่า เอาผมมือส่วนๆนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็พี่หน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากการฝากงาน ครับ พี่น้องติดต่อคิวงานการแสดงติดตามความเคลื่อนไหวที่เพจอีสานนครศิลป์แล้วก็เพจของโตเกียวมิวสิกนะครับซึ่งเป็นแต่ละคนแต่ละทีมก็ระดมไอเดียเพื่อยกระดับหมอลำของพวกเขาให้ก้าวไกลแล้วก็อยู่คู่แผ่นดินไทยแผ่นดินคนอีสานนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง